อิจหนักมาก โอ๋ภัคจีรา เผยโมเมนต์ความน่ารักของแฟนใหม่ เรียกได้ว่าหลังจากที่ลองเปิดใจให้กับหนุ่มคนใหม่ก็ได้เจอกับความรักดีๆเลยแหละค่ะสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดังอย่างโอ๋ภัคจีรา เพราะได้เปิดใจให้กับหนุ่มรุ่นน้องดีกรีทนายความอย่างเบียร์สรณัฐก่อนจะพัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นคนรู้ใจในที่สุด ซึ่งนอกจากฝ่ายชายจะน่ารักแล้วก็เข้ากับเพื่อนๆของโอได้แล้ว ยังดูแลดีดุจเจ้าหญิงด้วยเพราะล่าสุดโอก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความน่ารักของฝ่ายชาย หลังนวดเท้าให้ในวันที่เดินเยอะจนปวดเท้าท่ามกลางแฟนๆที่อิจฉาตาร้อนหนักมาก เพราะฝ่ายชายดูแลดีดุจเจ้าหญิงเลยละค่ะ แหมบอกเลยค่ะว่าความรักครั้งใหม่ของแม่โอแฮปปี้และทำให้แฟนคลับยิ้มตามไปด้วยเลยละค่ะ เราเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับความรักครั้งใหม่ของแม่ด้วยนะคะ และตอนนี้ถ้าจะเรียกว่าแฟน แม่โอก็ไม่ติดอะไร เพราะว่าศึกษากันมาพักใหญ่แล้ว ถ้านักข่าวหรือแฟนๆจะเรียกว่าแฟนก็ไม่ติดแล้วนั่นเองค่ะ